โอ้ยเคแม่มึงโอ้ย โอ้ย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 ทุกคนมันตีผมมันตีผมมันใส่หน้าผมรัวเลยทุกคนเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยผมตายเปล่าเนี่ย เอาละครับทุกคนทุกคนทุกคนมาวันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้นะเออเกม ช่างแม่งเถอะมาเออแบบอารมณ์แบบ ในเรื่องอะ เสียงเมาส์เสียงเสียงดังปะเสียงดังปะ เออเอ โอ้เสียงดังเสียงดังปรับเสียงกันปรับเสียงกัน
Doctor Lane? Are you a rookie?
คุณเป็นลูกกี้หรือเปล่า
Yes, I'm Adam Ross.
ใช่
Nice to meet you.
ดีดีที่รู้จัก
Mm-hmm.
อืม
Like all newcomers, you should have read the instructions. I hope there'll be no problems. Any questions? Yes, sir. What if...
เชี่ยกดทับไม่ทัน
Warning, case number one hundred fifty-seven turn on the
ฟังได้อย่างเดียวแต่
Uh, no
siren.
พูดไม่ทัน
time for questions. Anyway, the dressing room is at the end of the hall, as well as the equipment room.
ไม่มี ไม่ไม่มี
You'll find out.
เออ equipment room find out โอเค นี่ครับทุกคนเกมนี้แจกฟรีใน Steam นะครับทุกคน เกมนี้คือเกมที่แจกฟรีใน Steam เนาะก็จะไปเล่นก็เล่นได้เลยนะ นี่ทุกคน แล้วมันทำอะไรอ่ะ มันมีให้ทำมันมันมีอะไรให้ทำอ่ะฮะ ไอ้ทุกคน อีกที เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมขามันทื่อจังเลยเนี่ย เอ็มเป็น map เหรอเอ็มเป็น map นี่นี่นี่คือตัวเรานี่คือตัวเรานี่เป็นแบบนี้ใช่ปะ อ๋อ เนี่ยผมต้องไปทางนี้ใช่ปะเออใช่แล้ว มามา ผมก็ไม่ใช่เก่งผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะแต่ผมก็อยากเล่นเกมพวกนี้ดูอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยแล้วแล้วใครทุบอะไรแล้วใครทุบอะไรอ่ะ ทุกคนผมไม่ได้เสกจากห้องเนี้ย อันนี้เปิดได้ปะเปิดได้ปะ เฮ้ยเฮ้ยผมผมเห็นห้องนี้เปิดได้ปะ ห้องนี้เปิดไม่ได้ เฮ้ยมีน้ำไหมเหรอน้ำกินได้ปะเฮ้ยเราอยู่น้ำได้ทุกคนเดี๋ยวอันนี้ แล้วเปิดเปิดพวกนี้ไม่ได้เหรอเพิ่งนะเพิ่ง โอ้ย ทำไมเสียงยิ่งดังอ่ะทุกคนทำไมเสียงยิ่งอยู่ยิ่งดังอ่ะ โอ้ย เปิดอะไรไม่ได้เลยเหรอเฮ้ยอี อีเปิดเอ้ยอีเปิด ไม่มีได้ทำเลยอ่ะ ไม่เห็นเลยสักอย่างเลย อ๋อกดเออลืมไปว่ากด เปิด ไม่มีอะไรสักอย่างเลยทุกคนเราไปห้องเถอะเปลี่ยนห้องไหม เอ้ยมีกันที่ขวาคือซูมเหรอ พระเจ้า เอาไปทุกคนเราไปเข้าเรื่องกันต่อเลย แล้วประตูไหนเปิดได้ไหมโอ้ยประตูนี้เปิดได้เหรอ ประตูเนี้ย ประตูนี้เปิดไม่ได้ ต้องมีคีย์ของมันถึงจะเปิดได้เว้ยทุกคนโอ้ยเค โอ้ ในเกมขนาดนี้ผมไม่ตกใจแล้วเนี่ยถ้าผมไม่เล่นเกมอื่นนี่จะขนาดไหนเนี่ยฮะ นี่อะไร Q เยอะ ไม่ไม่เลยทุกคนอ่านไม่รู้เรื่องผมอ่านไม่รู้เรื่องผมอ่านไม่เก่ง เช็ค เหมือนว่า Q จะเป็นการสั่งการอ่านของนี้มั้ง แท็บแท็บคือกระเป๋า ไอ้คนผมจะนี่ดูดิ แล้วผมจะรู้ได้ไงรหัสคืออะไรอะ รหัสมันต้องเขียนอยู่แน่ๆเลยทุกคนผมว่า ไม่มีอันนี้ก็ไม่มีอีก เฮ้ยกด คือทุกคนเหมือนผมจะว่าไอ้คีย์การ์ดเอามาแปะนี้แต่อย่าเพิ่งเปิดนี่ก่อนเปิดได้ปะ นี่ต้องใช้กุญแจ ใช้กุญแจไว้ทุกคน E ไม่ได้ต้องมี have custom วันนี้เปิดไม่ได้ อ๋อเอานี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้แล้วอันนั้นล่ะอันนี้อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน เปิดเข้ามา เยี่ยมไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมอันนี้เปิดได้ด้วย ไม่มีของจริงเหรอ ไม่มีของเว้ยทุกคน ไม่มีของสักอย่างเลย อ๋อในห้องนี้ห้องอะไรอะ ห้องทดลองหุ่นเหรอทุกคนอันนี้ห้องทดลองหุ่นเหรอ เฮ้ยนี่ปุ่มอะไรอะ ผมกดได้ปะกดได้ปะกดได้ปะ กดได้ปะ ต้นกดปุ่มนี้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยอะไรอะ โคตรเท่อะหุ่นทำไมหุ่นมันเท่วะ แล้วแล้วเอ็งทำอะไรอยู่อะเอ็ง เอ็งทำอะไรอะ เอ็งเต้นเอาโกโก้เหรอ นี่มีไฟฉาย นี่ใช้เปิด ทำไมมันมืดจังเลยอะ เปิด มีอะไรทำหรือเปล่าอันนี้กดได้ปะกดไม่ได้ เอ้ยนี่กดได้ปะนี่กดไม่ได้นี่กดไม่ได้หรอกดไม่ได้หรอ อุ้ยยีเคตกใจ สาม นี่มันตัวเลขด้วย ไม่รู้ดิมันคือตัวเลขอะ ไม่รู้สิ เรียก โอเคเป็น โอ้ยเหี้ยแม่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตกใจโอ้ยไอ้เหี้ย เอามึงก็ทุบนั่นแหละกูว่าแล้วไม่มึงเหงอเนี่ยมึงนี่เองโอ้ยเย็ดเข้ไอ้สัตว์ไอ้เย็ดเข้คอไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ทุกคนขอไปเขาไปสุภาพทุกคน ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ แล้วมึงเห็นเป็นปีเตอร์พาร์เกอร์เหรอ ฮะ อันนี้ก็เตียงเลยอันนี้ก็ปีเตอร์พาร์เกอร์ขึ้นมาอีก นี่ทุกคน ผมรู้สึกมันไม่ปลอดภัยเลยเว้ย นี่นี่เป็น part หนึ่งนะทุกคนนี่เป็น part ที่หนึ่ง เฮ้ย นั่นไง เฮ้ยทุกคนมันขึ้นไปได้ไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีคนมันมีเหล็กกั้นนะเว้ยเดี๋ยวมึงโดดขึ้นไปโง่นี่เลยเหรอ มึงมีแบบเอฟเฟกต์แบบเขาเรียกว่าแบบอันนี้ตกลงมาแล้วมึงก็บินขึ้นไปมึงไม่เอาวะฮะ มึงไม่ทำแล้วนะมึงทำแบบนี้ทำไมอ่ะ เดี๋ยวช่างเถอะ เนาะ เฮ้ยทุกคนเหมือนว่ามันได้มันไปไม่ได้จริงเหรอมันต้องไปเอาของจริงเหรอโอ้ยห่าเอ้ยห่าไอ้บ้าโอ้ยเย็ดเข้ เชี่ยเชี่ย มันทำอะไรอยู่อ่ะ โอ้ยเย็ดแม่มึงไอ้ห่าไอ้เย็ดแม่มึงไอ้เย็ดแขไอ้ เหี้ย ตกใจ โอ้ตกใจแล้วเว้ยโอ้ยเอ้ยเปิดนี้เปิดได้ด้วยเหรอ เฮ้ยทุกคนผมได้เสียงครบไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นแน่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  โอ้ยตกใจตกใจ โอเคเหมือนว่านี่จะใช่มั้ง โอ้ยเย็ดเข้ ทำไม ทำไมผมชอบสะดุ้งคำว่าเย็ดเข้อย่างเลยอะฮะ ทำไมผมชอบตกใจกับเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องไอ้หุ่นตัวนี้ไงหุ่นตัวนี้ไง ที่ทำให้เราตกใจอะหุ่นตัวนี้ใช่ปะ คือหุ่นอะไรทำไมหุ่นขยับที่พิ้วจังเลยอะ เฮ้ยอันนี้คือหุ่น มันมีมันคือคนเหรอ ทำไมมีการขยับพวกนี้ด้วย โอ้ยมีการขยับด้วยเนี่ย ขยับเลยอะ โอ้ โอ้ยเย็ดเข้ มองผมทำไม ว้าว แล้ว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  เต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  เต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  เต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 หาทำไปหาเอ้ยมาเฮ้ย กดกดอีเลยเดี๋ยวโอ้ยเย็ดเข้ โอ้ย อะไรอะอะไรอะอะไรอะมีคีย์การ์ดทุกคนมีคีย์การ์ดมีคีย์การ์ด You took the red key card ทุกคนทุกคนทุกคน ทุกคนไม่ใช่กระตุกไว้ทุกคน มันคืออะไรอะ นี่ทุกคนมันทำอะไรมันมันต้องการอะไรอ่ะไอ้ไอ้หุ่นนี้ไม่ใช่เหรอที่มันกระโดดขึ้นไปบนหลังคานู้นอ่ะใช่ปะมันเล่นอะไรอ่ะอยู่เล่นได้แล้วอยู่เล่นได้แล้วอยู่เล่นอยู่เล่นมึงสงสารกูหน่อย <laughs> โอ้ยทำไมทำไมผมกดตัวอีมันต้องขยับกล้องผมแล้วเยอะแค่เนี่ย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 เพลงเป็นเนี้ยคือจะผมไปไหนอะเล่นหุ่นตัวนี้ขยับขยับขยับจังเลยอะอุ้ยอู้นี่กันเนี่ยผมว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วว่ะโอ้ยประตูประตูประตูมึงปิดแบบเป็นเหมือนประตูดีๆไม่ได้เหรอทำไมต้องเป็นแบบนี้เนี่ยไม่เจ้าเอ้ยไม่เจ้าโอ้ยตัวตาอะไรอะตาอะไรอ๋อไม่ใช่ตาทุกคนผมว่ามันมันไม่หนุกแล้วนะมันเริ่มน่ากลัวนะเฮ้ยทำไมนุ่นเสียงดึงด้วยอะเฮ้ยทุกคนผมรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วเดี๋ยวก็ต่อถูกแล้วนี่นี่ก็ถูกแล้วนี่นะนี่ก็ถูกแล้วนี่ใช่ปะทุกคนผมต้องหาเลขให้เจออะคือหนังสืออะไรอะเลขอะหนึ่งต้องหาหนึ่งให้เจอใช่ปะแล้วแล้วอันนี้คืออะไรเฮ้ยทุกคนผมต้องหาหนึ่งให้เจอวะอะไรเลขนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ให้กดเลขอะไรอันนี้สำรวจแล้วห้องนู้นเปิดไฟไม่ได้ทำไฟนี้แล้วแต่มันทำเป็นอะไรไม่รู้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะนี่ใช่ปะนี่ไม่มีปะโอ้โอ้โหโคตรมืดไอ้ห่าเอ้ยทุกคนอันนี้ผมขออภัยในคำไม่สุภาพนะทุกคนโอ้ยโอเคได้คีย์การ์ดไม่ใช่คีย์การ์ดดิโอ้เปิดเข้ามาอ๋อนี่เป็นห้องอะไรอ่ะปิดปิดประตูปิดประตูลูกปิดประตูอ้าวมันต้องปิดประตูเนี่ยไม่ปิดประตูแบบเป็นแบบประตูดีๆอ่ะโหเหมือนในฉากหนังผีเลยเนี่ยต้นตีก็พาไปชิบหายเลยหาเอ้ยผมต้องหาก็เป็นเห็นทุกอย่างก็เป็นเลขนึกถึงไอ้ตัวกล่องที่มันมีขวานด้วยนะทุกคนถ้าจะไม่ผิดนะเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะนี่มีอะไรเอ้ยให้ทุกคนในนี้มันมีไอ้กล่องพวกนี้ด้วยอ๋อผมว่ามันน่าจะแบบเป็นแบบให้เอาเลขหนึ่งไปใส่ตรงนู้นแล้วก็ค่อยพิมพ์รหัสมั้งผมไม่รู้สิใส่ตอนนี้ขอใส่เอานี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ให้รอดก่อนโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตีบิ้วทุกคนมันบิ้วอารมณ์ผมอ่ะมันบิ้วให้น่ากลัว โอเคทุกคน โอเคครับทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้ตอนนี้ผมได้แล้วผมได้แล้ว โอ้ยเฮียเคสัตว์เอ้ย เฮียเฮียเค มันมาแล้วใช่ปะมัน เฮ้ยทุกคนผมเพิ่งทำคลิปเสร็จแล้วมันโผล่ตัวสีขาวมาเลยอะ นั่นนี่คือให้ทำ หก นี่คือให้ทำอะไรอะ ให้ผมทำอะไรทุกคน ตอนนี้คือให้ผมทำอะไรเอ่ยตอนนี้ ช่างเถอะไม่เอาเรื่องมาก มึงมาไหมมึงจะมาไหมมึงจะมาไหมฮะมึงจะมาหรือเปล่า ฮะเดี๋ยวถ้ากูมีขวานแล้วกูพร้อมไฟแน่นอน บอกเลยไม่กลัวมึงแน่ ไอ้บ้าสิไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าแล้วคือตอนนี้คือเอาเอาเลขนี้เอาไม่ได้เหรอทำไมอ่ะ โอ้ โห คือผมผมเพิ่งซ่อมไฟเสร็จเองนะ คือทุกคนบอกว่าจะไปไปรูมสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ ไอ้ตัวสีขาวเฮ้ยสีขาว โอ้สีไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเดียวตัวเดียวกันหรือเปล่าอ่ะ นี่ก็ตีเอาอย่างเลยนี่ก็ตีจัง ต้องมีกุญแจกุญแจ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเห็นมันมันอยู่เนี่ยทุกคนมันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยขวานกับไอ้ตัวอุ้ย ตัวเงาตัวเอง คนที่ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ ทำไมแค่เลขสองอ่ะทุกคน นี่คืออะไรอ่ะ มันคือให้ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยมีกดได้ด้วย โอเคเหมือนว่าผมจะ ใช่หรือเปล่านะไม่แน่ใจสิ ยังไงเฮ้ยทุกคนกดได้ด้วย เฮ้ย เฮ้ยทุกคน สองหก สองหก สองหกสามแปดผมไม่แน่ใจนะผมไม่แน่ใจ ถ้ากูได้ขวานแล้วกูตีมึงแน่มึงไม่อยู่มึงไม่รอดแน่ สองสี่สามหก แล้วใช่ป่ะใช่ป่ะ สองหกสามแปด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 จำไว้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 ในใจจำไว้ในใจ สองสามอะไร delete ทิ้งสองหก สามแปดเอาไม่ใช่เหรอ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดไฟเปิดไฟ ไอ้เหี้ยคนหายอ๋ออยู่นี่มันอยู่นี่ โอ้ยเย็นเค นี่คนทำไมหุ่นเท่เลยวะหุ่นโคตรเท่เลยอะ เฮ้ยคนผมว่ามันรู้สึกแบบแปลกๆนะ เฮ้ยคนมีเลือดด้วยเหรอมันมีเลือดด้วยเหรอมันมีคนมาก่อนเหรอผมว่า ไม่ได้กดหรือเปล่า เอ้ย เฮ้ยไม่เป็นคนเหรอ ทุกคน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  ผมว่ามันไม่ใช่แล้วผมต้องไม่ให้หาเลขอะ ต้องหาเลขสักอย่างหนึ่งเว้ย ต้องหาเลข แล้วเลขเลขอยู่ไหนเอ๊ะมีกด E ด้วย ไม่มีอะไรสักอย่างเลยทุกคน ทุกคนผมแบบ ต้องมีคีย์ของมันอะ ไม่ได้อีกอะ อันนี้กด E ไม่ได้ ทุกคนทุกคนนะทุกคนนะทุกคนดูนะดูนะ ผมว่าต้องหา เปิดเปิดเปิดเป็นตู้เย็นไม่ได้อีก โอ้ยตายสิ นี่ซ้ำแล้วมาเปิดซ้ำทำไมเปิดนี้ไม่ได้อีก คือจะให้ผมหาเลขหาไงทุกคน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมว่ามันมีขึ้นใช่ปะ เราดูสิมันมีเลขอะไรบ้าง นี่ ทุกคน ผมจะเหนื่อยจริงเลยการที่เอาหาตัวเลขให้ได้ อันนี้เอาไม่ได้อีกอะ นี่ก็ซ้ำแล้ว โอเคทุกคน เหมือนผมจะเห็นอะไรบางอย่างไว้ทุกคน นี่เว้ย โอ้ ไปได้ปะไปได้ปะไปได้ปะไปไม่ได้ผมไปไม่ได้เว้ยทุกคนผมไปไม่ได้ ตอนนี้คือผมต้องหาเลขให้เจอทุกคน E เป็นสองหก สาม แปดใช่ปะ สอง หก เฮ้ยทุกคนเหมือนนะเหมือนนะ รู้สึกว่าไฟดับสองอันเฮ้ยผมสองสองสองหกสามใช่ปะ โอเคเว้ยทุกคนตอนนี้ผมดูแล้วผมดูแล้ว สองสองหกสาม อ้าว ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เว้ยทุกคน ว่าแปลกๆนะแปลกๆนะแปลกๆนะเรา สอง ทำไมมันไม่มีไฟของห้องนี้ทุกคน นะ นี่ผมต้องไปตรงนี้ใช่ปะ ไม่มีกุญแจ ไม่มีกุญแจไว้ทุกคน คือตอนนี้คือต้องหากุญแจ แต่กุญแจคือมันดันอยู่นี่ไงใช่ปะ แรกนึงผมก็ไม่รู้เลขมันด้วยเว้ย เฮ้ยทุกคน เนื้อ สองสอง หกสามเฮ้ยทุกคนได้ได้นี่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 ได้ เอาทุกคนเอาเหรอทุกคน เฮ้ยผมรู้สึกว่าผมฉลาดจังเลยอ่ะ เปิดไปไป โอเคทุกคน ตอนนี้ก็อันนี้คืออะไรอ่ะอะไรอ่ะ E โอ้ยเยเค เฮ้ยตกใจเรื่องไม่ใช่เรื่องเว้ย ไม่ปืนด้วยเหรอ มันมีกุญแจอีก ไม่เจ้า สชุด ห้า แถบ เฮ้ยทุกคนผมได้ชุดมาแล้วเว้ย เอาละเอาละเอาละ เอาละครับทุกคน ตอนนี้คือผมต้องหาไอ้กุญแจไม่น่าหากุญแจสิ เปิดอีกได้ปะเปิดอีกได้ปะสอง สองหกสามใช่ปะหรือว่าอะไรเอ่ย สาม ก็คือตอนหาคือผมจะเอากุญแจนั้นผมจะเอาไม่ดิเขาเรียกว่าอะไรวะแล้วผมจะเอานั้นผมจะเอาไงอะ เฮ้ยมีกดมีกดด้วยมีกดด้วยมีกดด้วยโอ้ยเหี้ยแค่ไอ้เหี้ยอ๋อตัวที่สี่ตัวใจตัวที่สี่ตัวเอง เฮ้ยตอนนี้เราได้กลายเป็นมนุษย์สีเหลืองไว้ทุกคน ได้กลายเป็นมนุษย์สีเหลือง ต้องมีกุญแจ นี่คืออะไรอะ แล้วปืนผมไม่มีเหรอ Go to room เพื่อนทุกคนมึงนะ ใช่รู้ว่าคีย์กุญแจแต่แบบ โอ้ย เอาตอนนี้คือผมไม่กลัวนะผมมีปืนพร้อมยิงคุณนะแต่ผมเอ้ยทำไมผมผมไม่มีปืนเลยเอาปืนยังไม่ได้เหรอ เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ยตายสิ เดี๋ยว เฮ้ยทุกคนทุกคนผมรู้สึกว่า ทำไมอารมณ์มันเล้าจังเลยอะ รุนเล้าใจ สี่ลงสองสอง ไม่ได้เลยทุกคนผมผมต้องหาเลขอีกรอบหนึ่งอะแต่ไม่รู้คือเลขนี่คือ ผมต้องเอาเลขจากไหนอะทุกคนผมต้องเอาเลขจากไหนอะ ปิดประตูดิปิดประตูเอาปิดประตูไม่ได้อีก ผมต้องเอาเลขจากไหนทุกคน เฮ้ยทุกคนผมรู้สึกมันแปลกๆมากเลยทุกคน แปลกมากเลยอะ ผมต้องหาเลขให้เจอเว้ยแล้วเลขก็ไม่รู้ว่าเลขอะไรอะ นี่คือผมจะเรียกหาไงเนี่ย หาจากไอ้ตัวนี้ก็ไอ้ตัวนี้ก็พูดไม่ได้อีก โหบหุ่นกระป๋อง เสกซากกระป๋องอันนี้คือเอ้ยตัวนี้ที่มันนั่งใช่ปะ ตัวนี้ที่มันนั่งนี่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณนะเนี่ยคุณคุณนะคุณคุณนะ คุณนั่นเราอะ ปิดเปิดปิด แม่ง เอาทุกคนผมต้องหาไอ้ตัวนะให้เจอเว้ยเขาเลยวะ เขาเรียกอะไรวะ โอ้ยเอ้ยเอ้ยคนนี้ได้ด้วยอันนี้ได้ด้วย โอ้ โอ้ยเคแม่มึงโอ้ โอ้ยเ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 อ้ยคนมันตีผมมันตีผมมันใส่หน้าผมรัวเลยทุกคนเอ้ย โอ้ยเอ้ยผมตายเปล่าเนี่ย ไอ้ห่าแล้วเนี่ย เอ้ยทุกคนทำไมมาผมเป็นนี้เนี่ย นี่ผมตื่นมาที่ไหนเนี่ย โอ้ตื่นมาจากบ้านบ้านหลังหนึ่ง โอ้ พระเจ้า ของไม่มีสักอย่างเลย อ่ะทุกคนผมก็ขอจบ part เพียงนี้ part part หนึ่งนี่ part หนึ่ง part หนึ่ง โอ้ย มันก็เราดู part สองแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวผมขอตัดเนาะเพราะว่าผมผมไม่อยากให้ part มันนานเกินไปครับทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย